สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆจ้าอยู่ทุ่งนาเฮานะคะป๊าดมื้อนี้หมอกลงหลายกว่าทุกมื้อเนาะจ้านี่แหละค่ะทุกคนเป็นความโชคดีของคนนอนนาแบบเฮาเนาะจ้าตื่นเช้ามาก็ได้เห็นหมอกนะคะได้เห็นบรรยากาศดีๆเนาะจ้าบางคนนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็จริงอยู่นะคะแต่ว่านอนอยู่บ้านเนาะค่ะตื่นมายามเช้าเนาะจ้าบ้านก็อยู่ติดๆกันจังซี่นะคะวิวก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้าเวลามักบรรยากาศแนวนี้แหละค่ะทุกคนมันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วมันสดชื่นนะคะมีความสำบายใจเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเถียงนาเฮาเนาะค่ะตื่นเช้ามามื้อนี้ก็ดังไฟนึ่งข้าวคือเก่านั่นล่ะจ้ายังควนอยู่เลยนะคะซ้ำที่ดังไฟติดเนาะจ้าแต่ละมื้อสาเหตุที่หมอกลงหลายเนาะจ้าก็เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะคะฝนมันตกเนาะจ้าพอตื่นเช้ามานะคะน้ำหมอกก็เลยลงแบบนี้เนาะค่ะสวนครัวน้อยๆของเฮาจ้าเพิ่งจะเริ่มเฮ็ดนะคะก็จะประมาณนี้เลยเนาะค่ะพี่ๆว่าปุ๋ยควรจะปลูกอีหยังดีค่ะหม้องนี้ให้มันขึ้นข้างสวยๆนะคะปลูกฟักทองหรือว่าปลูกอีหยังดีค่ะปุ๋ยตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นสวนน้อยๆเนาะค่ะแต่ว่ามีครบเบิดคุอย่างนะคะพวกผักสวนครัวที่เฮากินเป็นประจำเนาะค่ะบักพริกแหน่บักเขือนำบักแตงบักถั่วอิหยังจั่งซี้นะคะแล้วก็มีผักที่เฮาสามารถเก็บไปผัดได้จั่งซี้เนาะจ้ะเช้ามื้อนี้ปุ๋ยบ่ได้ไปส่งบักหลาไอดีเนาะจ้ะคุณพ่อเพิ่นมาตั้งแต่กรุงเทพแล้วเนาะจ้ะก็จะเป็นคนไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะและส่วนมากแล้วนะคะหน้าที่ในการรับส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยจะเป็นของคุณสามีเนาะค่ะซึ่งปุ๋ยนะคะก็ดีใจคือกันค่ะทุกคนเพราะว่าปุ๋ยบ่อยากไปส่งลูกไปโรงเรียนยามเช้านะคะปุ๋ยมีอีกหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดค่ะทุกคนยามเช้าแบบนี้เนาะจ้ะเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าสวนได้จั่งซี้นะปุ๋ยมีเวลาว่างเนาะค่ะปุ๋ยก็เลยมาถางหญ้าไว้นะคะทุกคนหม้องนี้เนาะจ้ะเพื่อที่จะเตรียมเฮ็ดเป็นแปลงผักนะคะหญ้าที่ปุ๋ยถางไว้เนาะจ้ะตอนนี้ก็มีแห้งไปบ้างนะคะเพราะว่าตากแดดเนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะก็มาเขย่าเขย่าเอาดินออกเนาะค่ะแล้วก็จะแบกหญ้ามาให้งัวค่ะทุกคนเถียงงัวก็จะอยู่ห่างจากหม้องที่ปุ๋ยอยู่เนาะค่ะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนี่ล่ะค่ะเวลาที่ปุ๋ยได้หญ้ามาให้งัวเนาะจ้ะงัวนี่จะดีใจมากๆเลยนะคะอยากจะเข้าคอกไวๆเนาะจ้ะมื้อนี้คุณตาเพิ่นก็ผูกงัวไว้ใกล้ๆคอกอีกแล้วค่ะทุกคนตอนที่ปุ๋ยเอาหญ้ามาใส่ห้างไว้เนาะค่ะงัวก็แนมเห็นเด้ค่ะแนมแล้วก็แนมอีกยามใดสิปล่อยข้อยเข้าคอกเพิ่นสิว่าติเนาะค่ะในคลิปนี้นะจ๊ะปุ๋ยก็ถ่ายคลิปบรรยากาศยามเช้ากับยามแลงมาฝากทุกคนเด้อจ้าพอเอาหญ้าใส่ห้างให้งัวแล้วเรียบร้อยนะคะปุ๋ยก็จะมาเอาฟางหม้องนี้ค่ะทุกคนมื้อนี้เนาะจ้ะปุ๋ยตั้งใจว่าปุ๋ยจะปลูกแตงกวาให้ได้เลยนะคะปุ๋ยก็เลยว่าจะเอาไปปกหน้าดินค่ะคุณตาจะเอาน้ำให้งัวเนาะจ้ะแล้วก็จะเอางัวเข้าคอกเลยนะคะตอนนี้ค่ะเวลาก็จะประมาณห้าโมงกว่าๆเนาะค่ะงัวเห็นหญ้าเนาะจ้ะก็เลยบ่กินน้ำนะคะส่วนมารวยเนาะจ้ะก็ต้องแล่นอ้อมคอกงัวก่อนนะคะจักรอบนึงเนาะจ้ะจึงสิเข้าคอกตอนนี้มารวยบ่ทันได้ฮู้เนาะจ้ะว่าในคอกมีหญ้าอยู่นะคะแม่เพิ่นน่ะฮู้ค่ะก็เลยแบบว่าฟ้าวแล่นเข้าคอกเลยนะคะงัวก็เลี้ยงไว้แค่สองโตเนาะจ้ะเลี้ยงไว้พอได้เป็นหมู่นะคะทุกคนเลี้ยงหลายโตแล้วมันยากเนาะจ้ะอีกจักหน่อยก็จะฮอดยามหว่านข้าวแล้วนะคะเราก็จะบ่สามารถเอางัวออกไปล่ามได้เนาะจ้ะต้องหาหญ้าให้กินนะคะมารวยนี่ก็ถือว่าใหญ่ไวแฮงคักค่ะคือจั่งหัวตะคอดวังใดๆดีเนาะค่ะกลับจากคอกงัวแล้วเนาะค่ะพี่ก็จะมาเคลียร์สวนต่อเลยนะคะก็จะเล็มหญ้าออกค่ะแล้วก็จะถางหญ้าออกนำนะคะ ตอนนี้นะคะปุ๋ยตั้งใจว่าปุ๋ยจะปลูกแตงกวาบริเวณหม้องนี้เนาะค่ะหญ้านะคะก็จะทยอยถางออกไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะใหญ่ไวแฮงคักนะคะแฮงตั้งแต่ถูกฝนเนาะจ้ะแฮงแต่ขึ้นเขียวงามเลยนะคะถ้าบ่ถางออกไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะหญ้าก็จะขึ้นเขียวไปเบิดเลยนะคะแถวนี้ปุ๋ยสิพามาเบิ่งวิธีการปลูกแตงกวาแบบโบราณของปุ๋ยเนาะค่ะทุกคนก็คือเฮ็ดตามแม่เนาะค่ะแม่พาปลูกแบบนี้นะคะเฮามีพื้นที่เนาะจ้ะมีดินแบบนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนบ่ต้องไปหาแบบว่าหน้าดินหน้าหยังมาหมักอิหยังทั้งนั้นเลยค่ะแบบนี้ก็คือแบบว่าเป็นวิธีแบบง่ายๆเลยค่ะปุ๋ยจะขุดเป็นร่องไปแบบนี้เนาะค่ะลึกประมาณแบบว่าสุดจุดปากกระจกนั่นน่ะค่ะบัดทีนี้ก็จะโยงขี้ดินให้มันเป็นแบบมุนๆเนาะค่ะใส่ปุ๋ยหมักลงไปนะคะใส่น้อยใส่หลายก็กะเอาเลยค่ะทุกคนปุ๋ยก็บอกบ่ถูกคือกันนะคะนี่ปุ๋ยก็คิดอยู่ค่ะว่าปุ๋ยใส่น้อยเกินไปนะคะถ้าหากว่าใส่น้อยเนาะจ้ะธาตุอาหารในดินก็จะบ่เพียงพอนะคะเวลาที่เราปลูกแตงไปแล้วเนาะค่ะแตงของเราอาจจะแบบว่าหน่วยบ่ใหญ่แคะแก่นอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปนำเนาะค่ะใส่ปุ๋ยคอกลงไปเติมอีกนะคะเสร็จแล้วเนาะจ้ะเราก็จะผสมดินนะคะที่เราขุดไว้เนี่ยเนาะค่ะปุ๋ยก็จะผสมให้เข้ากันเลยเนาะค่ะถึงเวลานั้นนะคะถ้าหากว่าแตงของเราออกมาแล้วเนาะค่ะยังบ่ทันแบบงามอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเราก็สามารถฉีดฮอร์โมนใส่ได้อีกนะคะแม่จะบอกเสมอเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะปลูกอิหยังค่ะให้เราเฮ็ดวิธีนี้นะคะแล้วแตงแล้วผักสวนครัวของเราจะงามค่ะอย่างเช่นปลูกแตงโมแตงไทยนะคะบักอื้อเนาะค่ะก็สามารถเฮ็ดวิธีนี้ได้เลยนะคะพอผสมดินกับปุ๋ยของเราเนาะค่ะเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเคลียร์หน้าดินที่เราขุดออกค่ะเคลียร์ลงไปทับเลยนะคะแล้วก็จะเฮ็ดเป็นคูแบบหลังเตาขึ้นเนาะค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะก็เลยต้องเฮ็ดแบบว่าเป็นหลังเตาขึ้นสูงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเวลาที่ถืกฝนเนาะค่ะดินก็จะยุบลงไปหลายเลยนะคะปุ๋ยจะเคลียร์ดินรอบๆนี่ค่ะรอบๆคูที่เราขุดนะคะคูนขึ้นให้เป็นสูงๆเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวเรามาทาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าแตงของเราสิออกมาเป็นแบบใดนะคะเดี๋ยวปุ๋ยจะเฮ็ดข้างออกมาเป็นแบบใดเนาะค่ะการปลูกแตงนี่บ่แม่นเรื่องสำคัญปานใดเนาะค่ะสำคัญที่ข้างนะคะปุ๋ยตั้งใจว่าปุ๋ยจะเฮ็ดข้างขึ้นเนาะจ้ะให้มีความสวยงามแหน่จักหน่อยเนาะค่ะแล้วก็คงทนสามารถใช้งานได้หลายเทื่อนะคะอย่างที่ปุ๋ยเคยบอกไปนั่นล่ะค่ะทุกคนว่าอยากจะมีสวนในฝันนะคะพอถมขี้ดินได้ประมาณนี้เนาะค่ะก็จะใส่มือนะคะเกลี่ยเนาะจ้ะให้ดินมีความละเอียดขึ้นนะคะมื้อนี้เนาะจ้ะปุ๋ยขุดนะคะขี้ดินจุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนที่จริงเราปลูกแล้วเราบ่ต้องรดน้ำก็ได้ขี้ดินแบบนี้ค่ะปลูกบักแตงโมกำลังพอดีเลยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าฝนตกลงมาอีกค่ะขี้ดินนี่จะแน่นกว่าเก่านะคะจะบ่สามารถเฮ็ดให้แตงโมนี่งอกได้ค่ะทุกคนมื้อนี้ปุ๋ยจะลองปลูกแตงกวาเบิ่งนะคะแล้วก็มาลุ้นค่ะกับฟ้ากับฝนนะคะว่าฝนสิมาตกห่ำบ่เนาะค่ะถ้าภายในสามมื้อฝนบ่ตกนะคะแตงกวาของเราก็จะงอกดีเลยค่ะก็จะเกลี่ยดินให้ได้ประมาณนี้เลยเนาะค่ะทุกคนปุ๋ยตั้งใจว่าปุ๋ยจะปลูกมื้อละหนึ่งอย่างสองอย่างไปนะคะ
ค่ะ อันนี้จะมีความแบบว่าเนื้อแน่นนะคะหวานกรอบค่ะ
ตั้งใจว่าจะปลูกถั่วนำค่ะแต่ว่ามื้อนี้คงจะได้แค่แตงกวาค่ะแตงกวาอันนี้นะคะจะให้รสชาติหวานกรอบเนื้อแน่นค่ะทุกคนแตงกวาสายพันธุ์นี้เขาเอิ้นว่าแตงกวาลูกผสมเนาะค่ะในหนึ่งซองเนาะค่ะก็จะมีประมาณสี่สิบเมล็ดนะคะแต่ปุ๋ยก็คงจะบ่ได้ปลูกเบิดดอกเด้อค่ะอันนี้ปุ๋ยก็ถือว่าปลูกถี่อยู่ค่ะ ปลูกเพื่อเหลือเพื่อรอดเนาะค่ะ คู่นี้เนาะจ้าปุ๋ยใส่เมล็ดแตงกวาเบิดไปประมาณยี่สิบเมล็ดเลยนะคะ พอเราปลูกแตงกวาเสร็จแล้วเนาะค่ะเราก็จะไปเอาฟางมาคลุมนะคะ ทุกคนเพื่อรักษาความชื้นให้หน้าดินเนาะค่ะ หลังจากที่คลุมฟางไปแล้วจะรดน้ำหรือบ่รดน้ำก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าปุ๋ยเองปุ๋ยก็อยากจะรดนะคะ ทุกคนรดให้แบบว่าฟางมันมีความเปียกๆในจักหน่อยเนาะค่ะบ่ต้องรดหลาย ฟางอันนี้ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วเนาะค่ะ ทุกคนก็เลยเป็นมุนๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ การคลุมฟางนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อป้องกันวัชพืชนะคะบ่ให้มันเกิดขึ้นเนาะค่ะ ถึงเกิดก็เกิดได้น้อยเนาะค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ ข้อดีของฟางเขานะคะ นี่ก็เฮ็ดสวนจนค่ำอีกคือเก่าค่ะ เวลาค่ำๆมาแบบนี้เฮ็ดเวียกเพลินเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาทุกคนไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าจั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะข้าวแลงมื้อนี้ก็จะเป็นกับข้าวแลงง่ายๆเนาะค่ะปิ้งปลาเอือบของน้องสาวเฮานะคะ